นี่คือรีวิว Ulanzi MA สามสิบ เป็นขาตั้งสำหรับมือถือ และมีความสามารถเป็น carabiner วิธีการใช้งานของมันนะฮะ ก็ติด MagSafe เข้าไปที่มือถือ แล้วพอเราจะใช้มันเป็นขาตั้ง แล้วก็ดึงขามันออกมาแบบนี้ แล้วก็แยกขามันออกมา คุณสามารถที่จะตั้งได้หลายแบบนะ แบบที่ หนึ่ง คือใช้เป็นขาแบบนี้วางลงไปบนพื้นเลย แต่เราก็สามารถวางสไตล์ tripod ได้แบบที่ช่างภาพเราชอบทำบิดมาแบบนี้ครับ ให้มันเป็น สี่สิบห้า องศา แล้วคุณก็บิดตัวนี้ไปอย่างนี้ ตั้งเข้าไปแบบนี้ก็จะได้ขาตั้ง tripod เขาก็จะมีตัวยางหุ้มอยู่ที่ปลายขาทั้ง สาม ขานี้นะครับ มันก็จะแน่นๆหนืดๆใช้ได้เลยนะ มันติดได้ทั้งแนวตั้งและแนวนอน และคุณยัง adapt ให้มันกลายเป็นไม้เซลฟี่ได้ด้วย เวลาที่คุณถ่าย vlog คุณก็จะได้ไม้เซลฟี่แบบนี้ หรือถ้าคุณเป็นคนถ่าย vlog กล้องหลัง คุณก็แค่บิดตัวก้านมาด้านหน้าแบบนี้ แล้วคุณก็ถือถ่าย vlog กล้องหลังแบบนี้ได้เลย และถ้าใครอยากจะให้หน้าคุณฉ่ำหรือว่าถ่ายเวลากลางคืนแสงน้อย แล้วอยากให้หน้าเนี่ยดูสวย คุณสามารถจะใช้ไฟ Amaran Go ที่ด้านหลังมันเป็น MagSafe แบบนี้นะครับ ติดเข้าไปแบบนี้ แล้วเปิดไฟแค่นี้ครับหน้าฉ่ำและเวลาถ่ายคุณก็จะได้หน้าฉ่ำๆแบบนี้เลยนะฮะจากไฟ หรือใครถ่ายกล้องหน้าคุณก็ flip ไฟขึ้น ข้อดีของการ flip ไฟขึ้น คือไฟจะเข้ามาระยะหน้าเราเลย เวลาถ่ายกล้องหน้า flip ไฟขึ้นแบบนี้ไฟอยู่สูง คุณจะได้ทิศทางของไฟที่สวยมาก หรือคุณจะใช้เป็นไฟถ่ายคอนเทนต์สมมติว่าคุณมีกล้องอีกกล้องหนึ่งตั้งแบบนี้ คุณใช้ขาตัวนี้เป็นขาจับไฟถ่ายคอนเทนต์ก็ได้ ติดแบบนี้ครับ Amaran Go แล้วคุณก็ทำให้มันสูงที่สุดก็คือผมจะบีบตัวนี้เข้ามาแบบนี้ แล้วก็ดันด้านหลังเข้ามาแบบนี้ แล้วตั้งครับเป็นช็อต head talk แบบนี้นะครับถ้าสมมติไม่มีไฟจะเป็นแบบนี้ ถ้ามีไฟ จะเป็นแบบนี้ เวลาที่คุณไปเที่ยว คุณพกมันไปได้ง่ายๆ พับเก็บ บิดกลับเข้ามาอย่างนี้ เกี่ยว ปล่อย แล้วคุณก็สะพาย เวลาที่คุณไปเที่ยวไปถ่ายคอนเทนต์ น้ำหนักของมันแค่ร้อยกรัมเองนะครับ พกติดไปสบายๆเลย หรือถ้าเราอยู่บนเครื่องบินเบาะมันก็จะติดอยู่ข้างหน้าใช่ไหม เราสามารถจะใช้ขาตัวนี้เกี่ยวแบบนี้ แล้วก็นั่งดูซีรีส์ได้ วางเข้าไปแบบนี้ครับ การบินก็จะไม่น่าเบื่อ เราก็ไม่จำเป็นต้องมานั่งถือโทรศัพท์แบบนี้ พอดูจะหลับแล้วก็เออโทรศัพท์ร่วงอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยครับ Ulanzi MA สามสิบ ตัวนี้โคตรมีประโยชน์ ผมอยากให้ทุกคนซื้อมันเอาไว้ใช้เลยนะครับ มันเอาไป adapt ใช้ได้เยอะมาก